ครับผม อยู่กับคู่เอกของรายการวันนี้เลย ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่ยกมาแทนทั้งคู่เลย แต่รู้ตัวได้อยู่อ่ะมาที่คนแรกก่อน
ครับ
เคยแพ้มาเมื่อปี 61 ที่อตก
ครับ
รอบนี้ก็ยังเล็กกว่าอยู่ดีนะ
ครับ
ดูเนื้อตัวเล็กกว่ายังไงบ้างน้อง129วันนี้
ก็เวทกำลังดีครับ
เด็กกำลังดีก็อย่าตาช่างก็สบายๆ
ครับผมพอดีครับ
ก็ได้พักผ่อนกินข้าวเลย
ครับ
อ่ะมีโชคในเพิ่งมาเดี๋ยวพูดคุยกัน
ครับ
น้องวันนี้129แล้วตัวเล็กกว่าวันนี้มีปัญหาไหม
ก็ผมว่าไม่มีปัญหาน้ำหนักเท่ากัน
แค้นมา4 ปีวันนี้จะชำระแค้นได้ไหม
ครับก็จะพยายามครับจะทำให้ดีที่สุดครับ
เคยมาต่อยที่ใต้ไหมน้อง
เคยมาชกที่ใต้บ่อยอยู่ครับ
หาดใหญ่
ครับ
ก็พิเชษจ่าดีก็มาบ่อยสถิติยังไงบ้าง
ก็
แพ้บ้างชนะบ้าง
ชนะ ชนะ4 ครั้งยังไม่แพ้ครับที่ใต้
ก็สถิติยังดีนะมาใต้สถิติดีเลย อ่ะฝากอะไรถึงมีโชคหน่อยวันนี้
ครับก็ใส่เต็มที่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
65ครับ
เป็นคนจังหวัด
กรุงเทพครับ
กรุงเทพมหานครฝากแฟนคลับ
ครับก็ฝากพี่น้องแฟนมวยที่ติดตามผมก็ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไฟต์นี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะครับผมมาคุยมีโชคบ้างอ่ะมีโชคก็ต้องบอกว่า129วันนี้มีปัญหาไหม
ไม่
ได้สอบมาไหม
ก็มาเกินอยู่ประมาณปอนด์นิดๆครับ
เคยอยู่ปนิดๆเคยชนะมา เมื่อปี61วันนั้นน็อกเขาลูกอะไร
น่าสอกนะครับ
ออกเลยวันนั้นเขาบอกเขาไปแทนรู้ตัวน้อยและรอบนี้คิดว่าจะย้ำชัยได้ไหม
ก็มั่นใจครับผม
มั่นใจอยู่นะมาใต้ยังไงบ้างเคยมาไหม
ยังครับ
ยังไม่เคยมาก็ถือว่ามาครั้งแรกเลย
ครับผม
เราเป็นคนจังหวัดไหน
ยโสธรครับ
ยโสธรน้ำหนักปล่อยๆอ่ะฝากแฟนคลับหน่อย
63 ครับผมฝากพี่น้องแฟนมวยช่วยเชียร์เป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้พร้อมย้ำชัยนะ
ครับผม
โอเคน้องขอบคุณครับ